ร้านวัสดุก่อสร้าง โก้ดมทรัพย์ค้าวัสดุ ก็เดี๋ยวกำลังรอรถ โม้ปูนสองคันนะครับ ที่มาส่งกำลังจะเดินทางมาถึง เดี๋ยวเดินไปรอที่หน้าร้าน ตอนนี้ยังไม่มา เดี๋ยวสักพักก็คงใกล้จะมาแล้วนะครับ วันนี้มีน้องใหม่มากับเราด้วยนะครับน้องเนยนะครับ ส่วนงาน ขายของฝ่ายขายรถบรรทุกนะครับ ความ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
มาแล้วนะครับตอนนี้ สองคัน สิบล้อมาก่อน ตามมาด้วยหกล้อ นี่สิบล้อโม่ หก คิวนะครับแล้วก็ตามมาด้วยหกล้อโม่ สี่ คิว เราเตรียมรถล้างมาให้อย่างเอี่ยมสะอาด เดี๋ยวหาที่จอด อ่ะน้องเนยฝากกล้องด้วยครับ อ่ามาตามมาเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวหาที่จอดให้รถก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะหันหน้าออกมาเราจะได้ถ่ายรูปแล้วติดชื่อร้านเนาะป้ายร้านเดี๋ยวหกล้อจะหันหน้าออกไปทางนู้นครับ เดี๋ยวสิบล้อก็มาจอดหันหน้าออกไปเหมือนกัน นั้นร้านนั้นใช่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  จัดตำแหน่งรถก่อนครับตอนนี้ บังรถไหมเนี่ย ครับตอนนี้ก็ ถึงแล้วครับผมช่วยครับ
โอเค
อ่าครับ
โอเค
อ๋อโอเค
อย่างละคัน
นะครับ
ของเอออันนี้มา
ครับ
อันนี้ก็ทางละคันให้กัน เนาะ
นี่ก็เจิมรถก่อนนะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตกล่าวขอบคุณนะครับเถ้าแก่ครับ
ครับผม
ครับผมยังไงต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้การสนับสนุนทาง
อ่า
อีซูซุคิงยนต์นะครับได้รับใช้ในการดูแลเรื่องของรถบรรทุกนะครับวันนี้มีเป็นโอกาสเป็นฤกษ์ดีนะครับที่ได้มาส่งมอบรถโม้ปูนทั้งสองคันนะครับทั้งหกล้อและสิบล้อขอให้ธุรกิจของเถ้าแก่แล้วก็ทางร้านทุกๆร้านเลยนะครับที่อยู่ในเครือนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ขอโอกาสในการได้ดูแลรับใช้ตลอดไปนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม
ขอให้คิงยนต์อีสุครับ
เออเพื่อนยนต์สุดๆงานเยอะ
และคุณคุณนัทใช่ไหม
นัดครับผม
อ่าจงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ๆเจริญรุ่งเรืองเช่นกันนะ
ครับ
เนาะ
ลูกเด้อ
ขอให้รวยๆประสบความสำเร็จทุก สิ่งอย่าง สาธุ
สาธุขอบคุณคร
มาค้าขายเงินไหลักองทองก็มาทั้งสองคนเลย <laughs> ทั้งสองที่จ้าจ้า
บ ครับครับเช่นกันขอบคุณมากๆครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาพวงกุญแจยื่นเนี่ย
ครับอ่ะ เราถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปรับมอบนะครับ
หนึ่งสองสาม ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เออต้องยิ้มเงินทองจะได้ไหลมาที่มาเนาะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวสองท่านถ่ายเฉพาะสองท่านไม่มีเซลล์
อ่า
<laughs> ครับ
หนึ่งสองสาม
อ่า โอเค